โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการซักรองเท้านะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่ารองเท้าไฮเทคเนี่ยสามารถทำการซักได้นะครับ สามารถซักได้เหมือนรองเท้าทั่วไปเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเริ่มจากการแช่รองเท้านะครับ เราจะแช่ในน้ำที่เหมือนเราซักผ้าปกติเลยก็คือใส่นั่นใส่นี่ใส่ผงซักฟอก ใส่แชมพูสระผม ผลิตภัณฑ์ซักรองเท้า แปรงที่เราใช้นะครับก็จะเป็นแปรงขนอ่อน แปรงทองเหลือง หลังจากที่เราเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วรองเท้าเนี่ยก็ต้องนำมาถอดเชือกถอดซอฟ ทำการแช่ทิ้งไว้ตามความว่างเลยนะครับ แล้วก็มาเริ่มซักกัน เริ่มจากการใช้แปรงขนอ่อนนะครับ ซักบริเวณผ้าใบหรือว่าหนังกลับนะครับ ให้ทั่วจนเราพอใจอะครับ จากนั้นเราใช้แปรงทองเหลือง อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นสบู่ขจัดคราบที่ผมนำมาใช้ร่วมกับแปรงทองเหลืองทำความสะอาดพื้นนะครับ เขาก็ขัดไปเลยครับ เอาแปรงขนอ่อนสลับกับแปรงทองเหลืองขัดพื้นนะครับ และนี่ก็เทียบให้ดูว่าก่อนซักกับหลังซักนี่เป็นยังไง หลังจากซักเสร็จแล้วเราจะทำความสะอาดรองเท้าด้วยน้ำเปล่านะครับ จากนั้นนำมาแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม หลังจากแช่เสร็จเรียบร้อย เราจะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ซับหรือดูดสิ่งสกปรกออกจากรองเท้านะครับ ประมาณนี้ครับ ทิชชู่ที่เราเลือกใช้เนี่ยก็จะต้องใช้ทิชชู่ที่มีคุณสมบัติในการซึมซับน้ำได้ดีนะครับ จะสังเกตได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะมีคราบอาจจะเป็นพวกสีหรือคราบสิ่งสกปรกเนี่ยออกมาติดตามทิชชู่นะครับ ถ้าใครว่างเนี่ยก็ลองดูคู่ไหนที่มันสกปรกมากๆครับ แล้วก็ทำการถอดทิ้งแล้วก็เปลี่ยนทิชชู่ม้วนใหม่เข้าไปนะครับ ตอนที่มันยังหมาดๆอยู่ พอเริ่มแห้งเนี่ยมันทิชชู่มันก็จะไม่ค่อยติดแล้วนะครับ ก็นำมาตากแดดตากลมตามปกติครับ จนกว่าจะแห้ง และนี่นะครับก็จะเป็นคราบสิ่งสกปรกที่เราได้จากรองเท้า หลังจากแกะกระดาษทิชชู่ออกมาแล้วเนี่ยผมก็จะผึ่งลมอีกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้รองเท้ามันมีความชื้นหลงเหลืออยู่ และนี่นะครับก็จะเป็นรองเท้าที่เราซักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังก้างปลาวินเทจมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดหัวใจกดติดตามกด Subscribe ก้างปลาวินเทจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย